บักหมี่หนังนี่ บ่น่าเชื่อว่ากกนี่จะเป็นบักหมี่หนังเนาะ โอ้ สาวๆ เฮาไปไสหนอ
<laughs>
มื้อนี้หมานเด้อพี่น้อง บักหมี่สุกคากก เป็นบักหมี่หนัง เป็นหน่วยทำอิดที่ได้กินของกกนี่ นี่ โอ้
เบิ่งติลูก
เสียดายเฮาบ่ได้เอาลงก่อนเนาะ นี่สุกคากก มันกะอยากเละๆ แหน่จักหน่อย
มันบ่เละแล้ว มันพอดีกินแล้วนี่
พอดีกินบ่
แม่น
หวานปากบักเจมแล้ว หวานปากบักเจมแล้ว
เนื้อกรอบดีเว้ย กรอบกรอบ ปาดเปลือกออกบ่
ปาดได้ดี เอาตัวนี้คือปาดจนอันนั้นบ่ได้ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง บ่คิดว่ามันสิเป็นบักหมี่หนัง ก็คิดอยู่ว่า เออ
แต่ว่ามันเป็นพันธุ์พื้นบ้านเด้นี่
บักหมี่หนังพันธุ์พื้นบ้านเนาะ เจมส์
เฮ้ย
นี่เด้
จักเลือกเอาตั้งแต่ในมันใส่จานติเอ้ย
ยิงแข้ว เฮ้ย เดี๋ยวมึงดูแข้วลุงเจ้า
ยิ้มเบิ่งลูก
ยิ้ม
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 หัวเบิ่งลูก หัวเบิ่ง
หัว หัว อาหา อาหา ไอ้ลุกขึ้น มื้อนี้หวานปากเนาะ ได้กินบักหมี่หนัง มันเฮ็ดหรูหราแฮง สิเอาตั้งแต่อันนั้นเอาหยังออกเบิด นั่งถ่ากินเฮา
นวลมันก็หวานเลย เฮ้ย นวลมันมาหวานคือกันกับบัวเลย กินเด้อ ดีเลย
บักหมี่หนัง ว่ามันย่างเนาะ ย่างบ่ได้บักหมี่หนัง มันฟ้า ยังไงมาเอาไปต้มอีก
บ่อันปานใดนะ
มาเป็นแพ็คเลยค่ะ แพ็คคู่พ่อลูกค่ะ เฮ็ดให้แม่กินมื้อนี้ เจมส์ ว้าว แซ่บบ่ลูก แซ่บแฮงบ่ คนบ่ทันได้อาบน้ำเด้อนี่ โอ้
ไห้ใหม่ๆ อยู่
น้ำตายังเป็นคลองอยู่ เอาไว้ให้มันเบิ่งตอนใหญ่ ซออยากไปกินขนม ดีแต่มีบักหมี่
ลูกอยากว่าซั่น นี่
มากินบักหมี่เด้อ
ลูกอยาก นี่ ให้น้ำตา